ถ้าแฟนเนี่ยเป็นคนติดเชื้อ HIV แล้ว ถึงแม้ว่าจะกินยาจนกระทั่งว่าไวรัสเนี่ยต่ำที่สุดเลย ก็ยังจำเป็นต้องทำวิธีอื่น ควรจะต้องมีการใส่ถุงยางอนามัย 100%
อยากจะถามว่า เราจะใช้ชีวิตอยู่กับผู้ติดเชื้อได้ยังไงเราจะติดเชื้อไหมเราจะตั้งครรภ์นะคะมันจะมีเปอร์เซ็นต์ติดลูกไปแค่ไหนอะค่ะ
จริงๆแล้วคำถามอันนี้ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ
ครับ
ถามว่าอย่างนี้อยู่เป็น สามีภรรยากันได้หรือเปล่าต้องตอบเลยนะฮะเอาสั้นๆเลยก็คือว่าได้นะครับก็คือได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ต้องมีวิธีปฏิบัติตัวบางอย่างที่แตกต่างออกไปบ้างเหมือนกันนะครับ คุณพึ่งก็คือว่า ในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ อันที่หนึ่งถ้าแฟนเนี่ยเป็นคนติดเชื้อ HIV แล้วเนี่ยก็ควรจะต้องกินยานะครับกด
ครับ
เชื้อไวรัสหรือยาต้านไวรัสนั่นเอง เมื่อไหร่ที่เราสามารถจะกินยาจนกระทั่งว่าไวรัสในร่างกายของเรานั้น
ค่ะ
มันต่ำลงจนกระทั่งตรวจไม่เจอ
อืม
โอกาสที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อเนี่ยมันจะน้อยมากเลย แ
ครับ
ค่ะ
ต่ก็ไม่เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะกินยาจนกระทั่งว่าไวรัสเนี่ยต่ำที่สุดเลย ก็ยังจำเป็นต้องทำวิธีอื่นอีก อย่างเช่นการใส่ถุงยางอนามัย
ค่ะ ถุงยางอนามัย
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเพศสัมพันธ์ควรจะต้องมีการใส่ถุงยางอนามัย 100%
ครับ
นะครับก่อนที่อวัยวะเพศจะมาแตะกันเนี่ยใส่เลย
ค่ะ อ๋อ
ถ้าอย่างอื่นอย่างเช่นการจูบกัน
ครับ
ค่ะ
สมมุติการจูบกันเนี่ยทำได้หรือเปล่า การจูบกันจริง
ทำได้ไหมคะ
ๆแล้วเนี่ยไม่ติด
ครับ
นะครับตราบใดที่เราไม่ได้มีเลือดออก
อ๋อ
โอกาสที่จะติดจากการจูบเนี่ยมีน้อยมากจนแทบจะเรียกได้ว่าเป็น 0% เลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
นะครับ oral sex หรือการมีเพศสัมพันธ์ด้วยปากก็ทำได้นะครับถ้าเกิดว่าแฟนที่เป็นผู้ชายทำให้คุณพึ่ง
ครับ
อันนี้ก็ไม่เสี่ยง
ค่ะ
เพราะว่าในน้ำลายของเรา
ครับ
มีเชื้อไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเชื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ติดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณพึ่งเนี่ยทำให้แฟน ถ้าแฟนมีเชื้อ HIV อยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วคุณพึ่งมีแผลในปาก มีแผลที่เหงือกอย่างเงี้ยก็อาจจะเพิ่มโอกาสเสี่ยงได้เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าไม่สบายใจคุณโน้ตก็ให้แฟนใส่ถุงยางซะ
ค่ะ
ทีนี้ตั้งครรภ์ครับคุณหมอ
ตั้งครรภ์ ถ้าผู้ชาย
อืม
ติดเชื้อ HIV
ค่ะ
ครับ
แล้วผู้หญิงไม่เป็นนะครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะมีครอบครัวกันมีได้นะครับคุณพึ่งก็คือว่า
อ๋อ
เราก็ให้คุณผู้ชายเนี่ย เอาน้ำเชื้อออกมานะครับ
ค่ะ
โดยการช่วยตัวเองนี่แหละนะครับ แต่ต้องให้คุณหมอ ช่วยทำให้วางแผนให้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำเชื้อไปล้าง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เมื่อล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไข่ของคุณพึ่งเนี่ยกับ อสุจิ ซึ่งได้ผ่านการล้างเชื้อแล้วนะครับ
ค่ะ
ไปผสมกันในหลอดแก้ว
อืม
แล้วก็เอาไปฝังในมดลูกของคุณพึ่งนะครับ วิธีนี้ก็จะช่วยได้
ค่ะ
ซึ่งทำได้
ค่ะ
แล้วเด็กออกมาเนี่ยก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่มีการติดเชื้อแน่นอน คือถ้าเกิดว่าคุณแม่นะครับ ติดเชื้อ HIV นะครับ แล้วก็ตั้งครรภ์นะฮะ แล้วสมมุตินะว่าไม่กินยาป้องกันเลยนะคุณโน้ต
ค่ะ
ลูกที่จะติดออกมาเนี่ยนะฮะมีโอกาสคือ1 ใน 25% มีโอกาสที่ติดจากคุณแม่นะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ความเสี่ยงสูงเกินไปก่อนจะตั้งครรภ์เนี่ยอันที่หนึ่งก็คือควรตรวจตัวเองก่อน
ครับ
ว่าตัวเองติดเชื้อ HIV หรือไม่ใช่ไหมครับอันดับ2คือก่อนคลอดก็ต้องตรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าคุณแม่ติดเชื้อ
ค่ะ
HIV แล้วตั้งครรภ์อยู่เนี่ยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกินยากดไวรัสยาต้านไวรัสเพราะว่าโอกาสจาก
อืม
25% มันจะลดลงเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
เหลือเท่าไหร่คะ
ครับ
น้อยกว่า 1% ก็ไม่ศูนย์แต่ก็น้อยลงเยอะมากนะครับเพราะ
โอ้ดีจังเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นอันนี้ช่วยได้
ไอ้พวกอุปกรณ์ทั่วไปในบ้านนะครับพวกจานชามช้อนส้อมเครื่องดื่มเราสามารถที่จะกินน้ำจากแก้วเดียวกันมันใช้ชีวิตอย่างนี้ได้ตามปกติ100%เลยไหมครับคุณหมอ
ได้ 100% เลยครับอีกนิดนึงก็คือว่าในเรื่องของของมีคม
ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นมีดโกนของสามีโกนหนวดเนี่ยคุณพึ่งก็ไม่ควรจะมาโกนหน้าแข้งที่ตัดเล็บ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะอันนี้มันมีโอกาสใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นของมีคมเท่านั้นที่เราไม่ควรจะใช้ร่วมกันแต่ว่าการใช้ชีวิตตามปกติทั่วๆไปในประจำวันนั้นทำด้วยกันได้แน่นอนครับ
ค่ะ โอ้
อืม
ขอบคุณมากนะคะคุณหมอขอบคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับคุณพึ่ง
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
รักคืออะไร รักคืออะไร